Rookie P Unbox สวัสดีค่ะ มาพบกับเพนจากเพจ Rookie P นะคะ หรือ YouTube Rookie P Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากันอันอะไรเนี่ย เราก็มา unbox กันอีกแล้วนะคะ นี่นะวันนี้มาจากเพจมีนาการ์เด้นนะทุกคน search ตัวนี้เลยนะ MEENA นะคะการ์เด้นนะในFacebook นะก็จะขึ้นเพจเขามานะคะ ไปตามดูกันได้นะ ถ้าชอบอันไหนก็ลองแบบแคปรูปจากใน YouTube เนี่ย แล้วไปส่งให้เขาดูเนาะว่ามีไหมต้นนี้นะจ๊ะ เผื่อจะเจออะไรถูกใจถูกใจเผื่อจะชอบอะไรเหมือนกันนะ แป๊บนึงนะคะขยะเยอะ อ่ะ มา วันนี้ก็เป็นการส่งมาแบบทั้งกระถางนะคะทุกคน นี่นะ ทั้งกระถางนะคะ เดี๋ยวเพนจะขอเก็บต้นนึงไว้ที่ยังไม่แกะ พอดีจะไปทำคลิป อ่ะ นี่นะทั้งกระถาง นี่นะคะเขาก็คันมาด้วยกระดาษแล้วก็ทิชชู่นะ แล้วก็แกะออก จึ๊บ ขอเลือกสักอันหนึ่งอันไหน เล็กๆ อันนี้เอาแยกเอาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้กล่องนี้เราจะ unbox ไม่ครบ มันแน่นไปปะเนี่ย เอาขึ้นอีกหน่อย นี่นะคะ เรามาดูกันว่า F อะไรมา เพราะว่าอีฉันก็จำไม่ได้ อุ้ยนี่ริบบิ้นชาลีดิเอ้ย ไม่ใช่รอเรือสิต้องชาลี เรามีเขาสักทีนะจ๊ะ จริงๆเห็นมานานแล้วนะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะชอบหรือจะอยากได้นะ แต่เห็นเขามีกันอะเราก็คิดว่าเราต้องมี ทำไมไม่สดใสเลย อ่ะ นี่เร่งแสงนิดนึงนะคะ นี่ขนาดอยู่ในกล่องมาประมาณ1อาทิตย์นะ4-5 วันนะ นางก็ยังแจ่มอยู่นะนี่ สีชมพูอยู่นะ1กล่อง 1กล่องอ่ะ1กระถางนะทุกคน ต่อไป อ่ะ จำได้ว่าสั่งมา2หรือ3กระถางนะตัวริบบิ้นชาลีเนี่ย เห็นเขาเลี้ยงกันชมพูชมพู แล้วมีอีกต้นหนึ่งที่อยากได้อ่ะคือก้ามปูหลุดแต่ไม่แน่ใจว่าใช่ไม้อวบน้ำหรือเปล่านะ นี่โห จับมาเป๊ะๆเลย ริบบิ้นชาลีอีกหนึ่งกระถางนะคะ นี่นะ วืบวืบวืบ นี่นะคะ ชมพูมากเลยทุกคน อ่ะต่อไป นี่ละกัน ชึบ ไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่าต้องแกะ unbox อีกหลายกล่องเลย อ๋อต้นนี้เป็นต้นเขาเรียกอะไรนะแพรหยก อันนี้ซื้อแล้วก็ซื้ออีกนะไม่คิดมาก ชอบอยู่แล้วนะคะ ปกติไปเดินงานทีไรเจอแบบร้านพี่ยุ่นเอามาขายนะก็ซื้อตลอดนะคะต้นนี้ ไม่ต้องมีเหตุผลนะว่าทำไมถึงซื้อเพราะว่านางน่ารักนะคะซื้อตลอด อันถัดไป นี่แหละทั้งหมดเนี้ยก็น่าจะเป็นตระกูลนี้แหละตระกูลริบบิ้นชาลีตระกูลแพรหยกนี้แหละ เพราะเราไล่ CF ต้นอื่นเขาไม่ทันนะเพราะว่าส่วนใหญ่เพจที่แบบส่งทั้งกระถางอ่ะเขาลงทีเป็นร้อยๆกระถางอ่ะ อีเราก็ไม่ทันนะ กลับเรียนตามตรงเลยว่าเน็ตที่บ้านไม่แรง นี่ริบบิ้นชาลี ของดิฉันก็ม่วงอยู่นะจ๊ะนี่ สวยๆเก๋ๆเป็นเพชรสองวง นี่ก็มีความเหี่ยวเล็กน้อยนะเดี๋ยวจะรดน้ำให้นางคืนนี้เลย คืนนี้เราก็จะไม่นอนนะ เราตั้งใจจะเคลียร์ไม้ที่ ส่งเป็นกล่องมาทั้งหมด4กล่องกระถางอีก1กล่องนะ จะแกะแล้วก็ทำคลิปให้หมด นะเพราะเรา มีความรู้สึกว่าทุกคน ชอบดูคลิป unbox กัน ไม่ได้คิดไปเองนะไม่ได้รู้สึกไปเองนะ จะบอกว่าสถิติใน YouTube มันบอก <laughs> ตอนแรกนึกว่าคนน่าจะชอบดูคลิปแบบสอนทำนู่นทำนี่นะแต่เปล่าจ้า คลิป unbox เป็นคลิปที่คนดูเยอะที่สุด นี่นะทุกคน ริบบิ้นชาลี เอ้ยต้องชาลีเนาะไม่ต้องลั่นลิ้นเนาะริบบิ้นชาลีนะทุกคน น่ารักมากนะคะสีชมพูชมพู อ่ะเสร็จแล้วนะคะหมดละเหลืออันนึงอันนี้เพนยังไม่แกะละกันแต่เดาว่าอันนี้น่าจะเป็นแพรหยกสีเขียวเมื่อกี้นี่แหละ เพนจะขอเก็บอันนึงไว้ไปทำคลิป อันอื่นต่อนะ นี่นะคะ ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับริบบิ้นชาลีของดิฉันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเพนจะยังไม่ทำอะไร คือเห็นไหมสภาพมันก็จะเหี่ยวๆ แล้วก็ รีบๆนิดนึงเนาะ เพราะมันอยู่ในถุงมา อยู่ในกล่องมาแบบ 4-5 วันเลยอะทุกคนเกือบอาทิตย์เลยอะ เนาะ ก็เดี๋ยวจะรดน้ำพรุ่งนี้ก็รอดูนิดนึงว่าเขาอะจะเต่งตึงหรือเปล่านะ ถ้าเขาเต่งตึง เฮ้ยทำไมเบลอ ถ้าเขาเต่งตึงนะคะ เราก็ค่อยแบบเอาไปลงปลูกต่อไปนะ นี่นะ อันนี้ก็เป็นแพรหยกนะที่ เราก็ชอบซื้อเรื่อยๆนะทุกคน ชอบนะคะ เล็กๆ เอาไปปลูกแซมเวลาจัดสวนถาดอะไรก็น่ารักนะทุกคน อ่ะโอเค วันนี้ก็ unbox เล็กๆน้อยๆนะสั้นๆนะคะ 4-5 กระถาง6จริงๆ6แหละ แต่อีกอันนึงยังไม่แกะนะ ขอเอาไปอัดคลิปก่อน อ่ะขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตาม เพจ Rookie P แล้วก็ YouTube Rookie P Channel นะ ดึกละลิ้นเริ่มพันกัน เปล่าเมานะ ไม่ได้กินเหล้านะ แต่ลิ้นแบบชอบพันกันนะ เช้าๆดึกๆ อ่ะโอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่ติดตามชมกันนะคะ จะบอกว่าดีใจมาก แล้วก็แบบปลื้มมากนะ ที่ทุกคนแบบ ชื่นชอบกับการดูคลิปที่เพนทำเนาะก็ขอบคุณจริงๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม